มา มา มาครับ มายามเบ็ดนะครับ อุ้ย คันหมูจูบคูบอยู่ครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ พี่น้องว่าหยังนะครับ เอา เอา นั่นนะครับ ดึง อืด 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 ได้การ ได้การครับ อีกแล้วครับ มาอีกแล้ว อืด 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 เห็นบ่ครับ เห็นบ่ นั่น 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 ดึงนูบนูบอยู่นะครับ สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ดาบวิทย์หาอยู่หากินนะครับ มื้อนี้มานานะครับ ว่าจะมาใส่เบ็ดนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ขุดเหยื่อมาเรียบร้อยแล้ว ได้เหยื่อไส้เดือนครับ มื้อนี้หาฮวกบ่ได้นะครับ จัดไปเหยื่อธรรมชาติเฮานี่แหละครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับ เบ็ดคัน เบ็ดปักเฮานะครับ นี่ครับเหยื่อ เป็นไส้เดือนนะครับ นี่นะครับ ของแท้ครับ เหยื่อของแท้นะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าสิหมานคือบ่หมาน ใส่กับใส่ท่งนานี่นะครับ นี่ นาเจ้าของนะครับ มื้อนี้มานาคือเก่านะครับ ใส่อยู่นาเจ้าของ อยู่ท่งอยู่ท่าเจ้าของนะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนกับคันเบ็ดปักนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ว่าสิหมานบ่หมานนี่นะครับ ไฮ่นาตรงนี้นะครับ สองคลองนี่นะครับเนาะ จะใส่ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะหมานบ่นะครับ มื้อนี้ เอา เหยื่อไส้เดือนครับ ปักเบ็ดเหยื่อไส้เดือนนะครับ ใส่เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ มา เฮามาเลาะเบิ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ครับ คันเบ็ดผมปักไปแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ เอา ยังนิ่งอยู่นะครับ เอา มาเลาะเบิ่งนะครับ เลาะเบิ่งเบ็ดบัดทีนี้ หลังจากใส่แล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าสิหมานบ่ หรือจั่งใดนะครับ <coughs> นะ ยังบ่มีหยังนะครับ นะ อีกหลังหนึ่งก็ยังบ่มีหยังนะครับ เอา เบิ่งไปครับ ใส่คู่นะครับ มื้อนี้ เนี่ย ยังอยู่ดีนะครับ หลังนั้นก็อยู่ดีอยู่นะครับ ใส่ตามนาเจ้าของนะครับ เนี่ยนะครับ ยังอยู่ดี หลังนั้นก็อยู่คือเก่านะครับ ยังไม่มีอะไรนะ มาลุ้นกันตอนค่ำพุ้นแหละครับ ตอนนี้ก็เพิ่งใส่เสร็จนะครับเนาะ นะครับ ยังไม่มีหยังนะครับนะ แต่ละหลังยังสงบนิ่งอยู่นะครับ เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนค่ำนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เอา ลุ้นๆนำกันนะครับ ตอนค่ำนะครับ มาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง หมูจูบคูบอยู่นี่ครับ เบิ่งว่าปลาหยังเห็นนะครับ ผมจะให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ คันเบ็ดโกงคงโนงอยู่นะครับ นี่ครับปลา เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับว่าปลาหยัง นี่ครับ อยู่หม่องกอเขานี่ครับ นี่ปลาดุกครับ ปลาดุก มา เดี๋ยวผมสิเอาขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เอามาจั่งใดนะครับ เบิ่งก่อนครับ ของนะครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ นี่ นี่ เห็นไหมครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก หมานแล้วครับ หมานแล้วพี่น้อง นี่ นี่ เอ้ย มันของยาครับ นี่ เห็นไหมครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก ใส่สวยๆ เลยนะครับ นี่ ปลาดุกตัวงามๆ เลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ปลาดุกครับ หมานแล้วครับ หมานแล้ว โอ้ย เอา เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ย ตัวบักงามเลยครับ เอา หมานอยู่เด้อครับ มื้อนี้หมานแล้ว เอา ปิดบ่ได้ครับ <laughs> ได้การครับพี่น้อง ว่าปลาหยังครับ เห็นบ่ครับ คันเบ็ดหมูบจูบคูบอยู่นี่ครับ แต่ว่าทูนครับปลา เห็นบ่ครับปลาเนาะ อยู่หม่องซื้อไฟผมนะครับ นะครับ นั่น นั่น เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับว่าปลาหยัง ปลาดุกคือเก่าครับ ปลาดุกคือเก่า เดี๋ยวผมปลดก่อนนะครับ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา โอ้ย ปลาดุกคือเก่าครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ตัวงามๆ เลยนะครับ เป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุกนาคือเก่านะครับ อุ้ย ใส่สวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองสำหรับมื้อนี้คืนนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ นี่ เอา หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้ว เอา หมานเรื่อยๆ เด้อ นี่ นี่นะครับ มา ตัวที่สองนะครับ นี่ สวยๆ เลย ปลาดุกอีกแล้วครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ จัดไปครับ สวยๆ งามๆ นะครับ เอา เดี๋ยวผมปลดปลาอีกก่อนเด้อครับเด้อ ตอนนี้เราก็มายามเบ็ดนะครับ ก็กำลังยามอยู่นะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่เราได้สองตัวนะครับ เป็นปลาดุกนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ตอนนี้ก็ยามเบ็ดต่อนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ อุ้ย หลังนี้คืออยู่จั่งซี้ โอ้ บ่อยู่ครับ หลุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เหยื่อมันขาดเคิ่งไปนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ หลังจากที่ใส่เหยื่อลงไป เอา ใส่ลงไปนะครับ เนี่ย เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อย ยามต่อครับ ยามต่อไปนะครับ จักเบ็ดอยู่ไสเนี่ยนะครับ กลางคืนนะครับ เบิ่งยากนะครับ นี่ หลังนี้ก็ถืกซีดขึ้นโคกนะครับ บ่ถืกนะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวแก้เหยื่อก่อนนะครับ เกาะเหยื่อใหม่เรียบร้อยนะครับ ปล่อยลงไปนะครับ เบิ่งหลังทางนี้ครับ หลังทางนี้ยังเหยื่ออยู่นะครับ เอา โอ้ย หลังนี้อยู่บ่ครับ พันอุ้มครับ โอ้ย แต่เสียดายนะครับ คันเปียกเอเล่อยู่ครับ บ่อยู่นะครับ หลังนี้บ่อยู่นะครับ เอา เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ หลังจากที่เฮาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เรียบร้อยครับ เอา เบิ่งหลังต่อไปครับ หลังนี้เหยื่อยังนะครับ เก็บเอาหอยนำนะครับ นี่ หอยครับ เชอรี่นะครับ หน่วยงามๆ นะครับ หลังนี้ก็ยังเหยื่ออยู่นะครับ หลังนี้ถืกซิดขึ้นโคกนะครับ เหยื่อหมดนะครับ เอา เดี๋ยวผมเสียบเหยื่ออีกก่อนนะครับ เอา เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยนะครับ ลงเบ็ดไปแล้ว ไป เอา ยามต่อครับ ยามไปเรื่อยๆ นะครับ เอา หลังนี้ยังบ่หมดเหยื่อนะครับ ยังอยู่ดี ยังอยู่ดี ยามไปนะครับ หลังนี้ก็เหลือเหยื่ออยู่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ หลังนี้เหยื่อหมดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ เหยื่อหมดพอดีนะครับ เหยื่อไส้เดือนเฮานี่นะครับเนาะ เหยื่อมหาชนแล้วนะครับนี่ ได้ทุกแนวปลานะครับ เอา เดี๋ยวผมปักเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อใหม่ก่อนนะครับ มา มา มาครับ มายามเบ็ดนะครับ อุ้ย คันหมกจูบคูบอยู่ครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ พี่น้องว่าหยังนะครับ เอา เอา นั่นนะครับ ดึง อืด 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 ได้การ ได้การครับ อีกแล้วครับ มาอีกแล้ว อืด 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 น่า เห็นบ่ครับ เห็นบ่ นั่น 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 ดึงนูบนูบอยู่นะครับ เอา เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมานะครับ ได้การ ได้การ ตัวที่สามครับ ตัวที่สามมื้อนี้ ปลาดุกครับ ปลาดุก เอา เบิ่งเด้อครับ อืด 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 ตัวสวยๆ เลย เว้ย เบิ่งดูครับ ใส่สวยครับ ใส่สวย อุ้ย มันคือหาวแท้นะครับ เนี่ยครับ ใส่สวยๆ เลยนะครับ มาแล้วครับ อุ้ย ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ ปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกใหญ่ แม่ไข่อีกต่างหากนะครับ เบิ่งดูครับ ไข่เต็มท้องเลย เฮ้ย ปลาดุกยักษ์ครับ ตัวที่สามครับ เอา เดี๋ยวผมปลดปลาอีกก่อนนะครับเด้อ หมานๆ แล้วครับมื้อนี้ ยามเบ็ดนะครับ ตอนนี้เฮาก็ยามเรื่อยๆ ปลายังนะครับ เต้นดงๆ อยู่นี่ เอา เบิ่งกันครับ เห็นบ่ครับ อืดอืดอืดอยู่นี่ครับ เห็นบ่ครับ ดิ้นตามๆ อยู่นะครับ บ่รู้ปลาหยังนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ เห็นแล้วครับ เป็นปลาค่อนะครับ นี่ เอา เดี๋ยวสิเอาขึ้นมาเลยนะครับ เว้ย ปลาค่อนะครับ ใสสวยๆ เนี่ย เห็นบ่ครับ เนี่ย ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาค่อ ใสสวยๆ เลยนะครับ นี่ ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้อง หมานแล้วครับ หมานแล้ว ใสสวยๆ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่สี่นะครับ สำหรับคืนนี้นะ ตัวที่สี่นะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ปลาช่อน ปลาช่อน นี่ครับ เอ้ย สวยๆ ปลาค่อนะครับ เอา พอได้การ ได้การอยู่ครับ ปลาค่อนะครับ งวดนี้ เอา มันๆ ครับ มันๆ ลุ้นกันนะครับ ว่าอยู่หรือบ่อยู่นะครับ ผมก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตามสภาพแล้วจักสิอยู่บ่อยู่นะครับ เบิ่งดูครับ คันเบ็ดหมูจูบคูบอยู่นี่ครับ ฮะ มาลุ้นกันนะครับ อยู่บ่นะครับ โอ้ บ่อยู่ครับ เอา เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ก่อนนะครับ บ่อยู่นะครับ บ่ถืกนะครับ มันหลุดนะครับ เอา
นี่นะครับ เป็นผลงานในการปักเบ็ดมื้อนี้นะครับ ก็หมานอยู่นะครับ